สวัสดีครับพบกับรถมือสองของ Master นะครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับก็เป็น Toyota Altis นะครับ 1.8e นะครับตัวนี้ก็เลขไมล์มันน้อยนะครับเลยมาทำรีวิวให้ชมนะครับก็มีเข้ามาอยู่3คันนะครับถ้าสนใจคันไหนก็เข้ามาเลือกกันได้นะครับเดี๋ยวตัวนี้จะเป็นรีวิวคันนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองพาชมรีวิวรอบๆคันก่อนนะครับเพราะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 1,800 นะครับ ตัวนี้เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ใหม่นะครับเป็น Super CVT นะครับก็เป็นเกียร์สามารถเปลี่ยนได้แบบต่อเนื่องนะครับ ดูจากสภาพใกล้ๆนะครับ ก็ ไม่มีเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวยางก็จะเป็นของโยโกฮาม่านะครับพร้อมใช้เลยนะครับ รอบคันนะครับก็จะไม่มีรอยบุบสลายนะครับ ให้ดูรอบๆก่อนนะครับ เนี่ย Toyota Altis นะครับก็จะเป็นรุ่น 1.8e นะครับ ตัวนี้ที่ลูกค้าสนใจนะครับเราก็จะมีประวัติ ทางศูนย์ให้ลูกค้าได้ดูนะครับ รอบๆคันก่อนนะครับ ก็ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับ สีเดิมสวยนะครับ พร้อมใช้นะครับก็ออกไปก็สามารถนำไป maintenance ต่อเนื่องจากระยะได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูในเรื่องของห้องเครื่องนิดนึงครับผม มาดูส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับก็สะอาดใหม่มากนะครับก็ นะฮะดูนะครับ ตัวคานหน้านะครับก็จะเป็นคานเดิมนะครับไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ขอให้ดูซูมด้านล่างนิดนึงนะฮะ เนี่ยไม่มีอะไรนะฮะ เดิมๆนะครับ แบตเตอรี่นี่ก็เช็คแล้วนะครับพร้อมใช้งานนะครับ ดูรอยหัวน็อตนะครับ ฝากระโปรงนะครับ ก็เดิมๆทุกอย่างนะครับ หัวน็อตนะฮะ แก้มด้านข้างนะครับ ก็จะเดิมๆนะครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวลองไปดูสภาพด้านท้ายกันครับ มาดูด้านท้ายนะครับห้องสัมภาระก็ยัง คงคอนเซปต์ความกว้างนะครับ <coughs> นะฮะที่จะ ก็เป็น รอยอาร์คตะเข็บเดิมทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ อาติดนะครับ ก็จะไม่มีรอยถอดนะครับ เนี่ยรอยอาร์คเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวดูด้าน ใต้ยางอะไหล่นะครับนี่ฮะ เดิมทั้งหมดเลยนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องของว่าจะเกิดอุบัติเหตุแล้วเอามาขายนะครับ นะครับชัดเจนนะฮะเดี๋ยวพาไปดูข้างในรถครับผม นะครับจากคอนโซลด้านข้างนะครับ ภายในนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะทำเป็นเบาะหนังมาให้นะครับ ขาไม่ต้องเอาไปเปลี่ยนแล้วนะครับไปเป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยนะครับตัวกุญแจนะครับก็จะเป็นแบบ just nice key นะกุญแจสามารถพับได้นะฮะ นี่ก็ลอง ดูนะครับผมลองสตาร์ทเลย โอเค ตัวส่วนของเลขไมล์นะฮะตัวนี้นะฮะเลขไมล์จะอยู่ที่ 35,278 กิโลเมตรนะฮะดูครับความใหม่บาร์โค้ดของจากศูนย์ยังอยู่เลยนะฮะติด ที่เรือนไมล์มา ตัวนี้พวงมาลัยนะครับก็จะเป็น ยูริเทนนะครับแล้วก็ ตัวเนี้ยพวงมาลัยก็จะมีระบบ multifunction นะครับก็สามารถควบคุมเครื่องเสียงตรงนี้ได้เลย นะครับ ดูส่วนของคอนโซลครับ ความหมายของคอนโซลก็ ไม่มีริ้วไม่มีรอยในเรื่องของแบบ รอยแปะพระรอยน้ำหอมนะครับไม่มีนะฮะ เนี่ยคอนโซลกลางนะฮะ วิทยุก็2ดิน ตอนนี้ก็จะเป็นซ็อกเก็ต เสียบไฟ 12 โวลต์ได้นะครับ เกียร์นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น Super CVT แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มเป็นโหมดสปอร์ตขึ้นมานะครับ สามารถเพิ่มอัตราเร่งนะครับ ตัวนี้ได้เราเดินไม่ต้องที่เราไม่ต้อง kick down นะครับโอเคภายในถือว่าเรียบหรูใหม่นะฮะ ดูนะฮะ พลาสติกยังอยู่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวดู ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ นี่ฮะ ของแผงข้างภายในนะฮะก็ ใหม่หมดเลยนะครับเบาะนี้ก็แทบจะไม่มีรอยนั่งเลยนะครับเพราะเลขไมล์มันน้อยมากนะฮะ นี่นะฮะ ก็มีเป็นช่อง USB นะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปสรุป รายละเอียดให้ครับผม ก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะฮะก็สรุปกันให้อีกทีนึงนะครับสำหรับ Toyota Corolla Altis 1.8e นะครับปี 2018 นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นโฉม Minor Change แล้วนะครับเข้ามาใหม่เลยเลขไมล์เพียง 35,000 กิโลเมตรนะครับคันนี้ราคานะครับก็เดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้คลิปนะครับลูกค้าที่สนใจนะครับตัวนี้นะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ตัวนี้ยอดจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับแล้วก็มีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับรถทุกคันนะครับผ่านการตรวจสอบสภาพ210รายการให้แล้วนะครับถ้าสนใจคันไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับผมตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณครับ